เดิมทีข้าพระพุทธเจ้า กับไอ้พวกเหล่านี้ เป็นทหารทะลวงฟันในสังกัดพ่ออยู่หัวรามาธิบดี เคยตามเสด็จงานทัพขึ้นปล้นนครลำพาง เมื่อสิ้นพ่ออยู่หัว ข้าพระพุทธเจ้าก็ออกจากราชการ
มีเหตุอันใดเล่า
เหตุก็ด้วย เพราะข้าพระพุทธเจ้า มิอาจจะหักใจ กราบไหว้ออกยายมราชได้ ผู้ใด มิยอมสีโลราบต่อออกยาผู้นั้น มันก็จะถูกออกจากราชการ พระพุทธเจ้าข้า
ก็เลยอยากจะสมัครมาเป็นข้าของพระเยาวราช
ข้าพระพุทธเจ้า พร้อมจะกราบพระเยาวราชได้ โดยมิตะขิดตะขวงใจแต่อย่างใดเลยพระพุทธเจ้าข้า
พวกนี้นะหรือ เหล่าทหารกล้าของพ่ออยู่หัว ดูราวพวกยาจกวันที่พกมิเพี้ยนผิด
ทหารไร้นายให้ขึ้นสังกัดก็ไม่ผิดยาจก ผิดแต่เพียงว่าประดาฐานแกล้วพวกนี้มีฝีไม้ลายมือมิไปลองผู้ใดในอโยธยา
มีฝีมือเช่นนั้นหรือ
พอจะมีฝีมืออยู่บ้างขอรับ
เอาละ เราจะรับจมื่นกับทหารเลวเหล่านี้ เจ้าจะคิดอรรถค่าตอบแทนมากน้อยประการใด
หากได้สักช่างหนึ่งคงจะดีมิน้อยพระพุทธเจ้าข้า